มาเอาอ้อยไปใส่กฐิน
เพราะว่าใส่บุญนี่ข่อยบ่ทันได้ขายเด้ เจ้าว่าใส่บุญข่อยให้เจ้า
มีแนวแขกนำเพิ่นกล้วยก็บ่ได้
นั่นลำใหญ่จักหน่อยนี่เขาคั้นได้ลำละแสนก็จวด
เอาคอนเทนต์ คอนเทนต์นี่หว่า ไม่ใช่เรื่องจริง สุดท้ายอย่าบอกนะว่าให้เราเด็ก เดี๋ยวมันออกมา หอน อุ้ยตาย
จักลำแล้วนับ นับให้ยาย
กด
เอาไปปา
หนัก หนักกว่า เดี๋ยวเราจะลงมาทางหลังดิ
ร้อน ย่างนำบ่วะ
ย่างไอ้เดียว
สจวดไป สจวด
ตั้งหาก
แม่นบ่
ตั้งหาก หอนเด้
ย่างไปหาคุย ทางนี้ เออ ทางนี้
เข้าไปใกล้ๆ มาทางนี้
มันใกล้เกิน หอนยืนตากแดด
เอามาถ่ายด้วยกัน หันหน้าไปทางโน้น น้ำที่หมอบเนี่ยค่ะ
บุมา อะไร
ป่าอ้อยด้วยนะ
มันบ่ได้ตกไปทางนี้
มาพี่ ครับ มาพี่ มาพี่
มาพี่ดิ
เอาถ่ายภาพนิ่งให้หน่อย
ฮะ
ป่าอ้อยไหม
ได้
โอเค ภาพนิ่งได้ไหม ภาพนิ่ง
นี่
กดทางขวา
อ๋อ
ไป ไปถ่ายไป อย่าเหยียบตีน
แล้ว แล้ว ถ่ายแล้วเลย
เอามา
จะเอาไปไหว ไป
เอา